Oh my god guys นี่มันแรปเปอร์ที่ดังที่สุดณเวลานี้นี่นะ และเขากำลังจะร้องเพลงให้เราฟังด้วย โจโจแรปเอกแรปเอกแรปหน้าใหม่ไม่ใช่ เฮ้ยหวัดดีนะครับ เจ้าพวกแรปเปอร์หน้าใหม่ที่ตกรอบตั้งแต่รอบแรกทุกๆท่านกันด้วย อยู่กับผมเอง ฉันเป็นแชมป์แรปเปอร์ 500 สมัย เกมมิ่ง บอกเลยในวงการแรปไม่มีใครไม่รู้จักผมนะครับลิวนูบี้ผู้ที่ถือแชมป์ครองมานานกว่า 500 สมัย ใช่แล้วคุณผู้ชมครับ ไม่มีใครสามารถโค่นล้มผมได้เว้ย และในวันนี้เราจะมาแรปโชว์เด็กกันในเกมเกมนี้ครับ Rap Simulator เดี๋ยวผมจะบอกคุณผู้ชมทุกอย่างเลยนะครับทำยังไงถึงจะดังแล้วก็มีชื่อเสียงแบบผมได้เว้ย นี่เป็นก้าวแรกนะครับที่ผมนั้นเข้ามาในเกมนี้ และเขานั้นเชิญให้ผมไปคอนเสิร์ตเรียบร้อยแล้ว คนอะไรมันเท่ขนาดนี้วะ นี่ VIP สุดๆเลยนะเว้ย นี่ไปที่คอนเสิร์ตเลย เดี๋ยวจะไปแรปโชว์ครับคุณผู้ชม นี่ อันนี้เรามีไมค์ใช่ไหมแป๊บหนึ่งเกมนี้มาเล่นยังไงวะ อ้าว ให้กูเข้าไปแรป อันนี้คือแรปโชว์เหรอเนี่ย oh my god คุณผู้ชมดู แรปได้โคตรเทพ คนดูประมาณ 9 ล้านคนมียูทูบเบอร์มาดูด้วย แม่ทำไมมันเท่ได้ขนาดนี้วะ เพลงติดลิขสิทธิ์ป่ะเนี่ย เราสามารถกด E ได้ด้วยมันไงล่ะ แรปอย่างเมามัน โอ้แรปจนคอมกู lag stop หยุดถ่ายรูปห้ามขอลายเซ็น เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นกูคอแห้ง เดี๋ยวแรปใหม่ ไม่แรปใหม่ไม่ได้ ตรงนี้เต็มก็หยุด เดี๋ยวเอาใหม่นะ เดี๋ยวเอาใหม่ ให้เราเนี่ยครับกด E เพื่อเป็นการขับรถ เฮ้ยเย็ดแค่ ผมมีรถแบบโคตรกระจอกเลยอะ นี่มันไม่ใช่ชีวิตสไตล์ผมเลยเว้ย อย่างผมต้องขับเฟอร์รารี่หรือว่าลัมโบกินี่เท่านั้น เอาละ นี่คืออะไรวะเนี่ย นี่คือแรงงานทาสที่ผมจ้างมา ดูนี่ เขาก็ผมเขียนเพลงให้ผมอย่างไม่มีที่หยุดหย่อนนะครับ แล้วเขาหน้าตาดีมากๆ มาจาก anime boy สุดฮอตแป๊บนะเกมนี้มันเล่นยังไงวะ กดแรปแล้วเราก็ต้องกดยังไงแรป อ๋อโอเค ต้องกดคลิกครับคุณผู้ชม แล้วมันจะเป็นการเอาไฟตรงนี้ไปขายเว้ย Oh my god guys เราสามารถกดทั้งคลิกแล้วก็กดตัว E ได้ด้วย โอ้โห เป็นไง เงินเพิ่มอย่างเยอะ บ้านนี่อย่างรวยคุณผู้ชม เป็นไง โอ้โห ดูคนตัดต่อกู ขั้นเทพอะ หมดละ นะครับคุณผู้ชม โทษที โทษทีเพื่อน เรารู้ว่าเพลงของเรานั้นมันดีมากๆ จนนายจะต้องโยกหัวตาม เฮ้ยเกมนี้มันดีมากกว่าที่กูคิดว่ะ เอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะต้องไปแรปต่อนะครับ เราต้องไปแรปต่อเว้ย ไหนเอ่ย นี่นี่ต้องไปคอนเสิร์ตใหม่เลย ต้องขับรถไปนะครับ ได้เวลาออกคอนเสิร์ตร้องเพลงแรปอย่างเทพ นี่เป็นเพลงแรปที่ผมแต่งขึ้นมาคุณผู้ชมครับเราใช้เสียงไอแล้วนี่มึงใช้ไมค์อะไรของมึงเนี่ยเป็นไมค์ข้าวโพด What the heck ดูดิ คนชอบเยอะมากชอบสุดๆคุณผู้ชมเพลงติดลิขสิทธิ์นี่ครับ โหทุกคนต่างกรี๊ดกราดอ้าว เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นดิตรงนี้มันเต็มอย่าเพิ่งปาขยะใส่ Stop ไม่อย่าทำแบบนี้กลับมาก่อน โคตรเซ็งไม่เคยมีใครทำแบบนี้กับผมนะครับสำหรับใครคนไหนก็ผมที่เคยมาดูคอนเสิร์ตผมเขาจะอยู่จนกว่าชีวิตเขาจะหาไม่ไว้เขาจะไม่มีการปาอะไรแบบนี้มาใส่ผมนั่นมันเป็นอะไรที่หยาบคายมากๆพร้อมไหมโปรดิวเซอร์ได้เวลาทำเงิน แรปเอกแรปเอก ไม่ใช่ละ นี่คุณผู้ชมเราเปลี่ยนวิกฤตให้กลายเป็นโอกาสนะครับหลังจากที่มีคนนั้นปาแก้วน้ำใส่เราปารองเท้าใส่เรานะครับเราเก็บเรียบเลยเว้ยเก็บแล้วเอาไปขายไง This is epic guys ตรงนี้มีอัปเกรดด้วยนะ เดี๋ยวไปดูก่อนอัปเกรดมันให้เราซื้ออะไรบ้าง กูมองอะไรไม่เห็นเลย คือมึงให้กูกดซื้ออะไรเนี่ยกูมองอะไรไม่เห็นโอเคนี่เปลี่ยนไมค์ใหม่คุณผู้ชม แล้วอันนี้ก็เปลี่ยนไมค์ตั้งโต๊ะเหรอโอ้ my god อันนี้มันที่อัดส่วนนี้เป็นไมค์เอาไว้ออกคอนเสิร์ต เราสามารถเปลี่ยนไอ้คนตัดต่อได้ไหมวะเปลี่ยนโปรดิวเซอร์เราอย่างเงี้ยเอาละผมซื้ออันนี้นะครับและจะซื้ออันนี้ก็ซื้อต่อไม่ได้ด้วยแต่รู้อะไรไหมคุณผู้ชมตรงนี้มี starter kit นะครับ What the heck guys ทำไมราคามันแพงจังเลยวะมึง starter จริงเหรอส่วนอันนี้เป็น <laughs> คนตัดต่อ ขั้นเทพโอเคโอเคเราจะซื้อมานะครับ อันนี้ขนาด starter นะเว้ยมัน starter จริงเหรอมันไม่ใช่แพ็คสำหรับคนเริ่มต้นน่ะดูดิผมมีเงินเป็นล้านเฉยเลยอะ แล้วผมอยากจะอัปเกรด storage คุณผู้ชม oh my god แป๊บหนึ่งนะอัปเกรด storage เราจะได้เก็บไอ้ค่าไฟนี้ได้ประมาณ 50,000 นะครับเอาละได้เวลาเปลี่ยนแล้วไอ้หนุ่มเราจะทำการเปลี่ยนโปรดิวเซอร์ใหม่ remove ออก ใส่นี่ลงไปนะครับเราเอาเอเลี่ยนที่ไหนไม่รู้มาตัดต่อให้กับเรา <laughs> เราเอาเอเลี่ยนที่ไหนไม่รู้มาทำ beat ให้กับเรานะครับขั้นเทพจริงๆสวยตอนนี้ผมมีโปรดิวเซอร์2คนนะครับหนุ่มอนิเมะหน้าหล่อกับเอเลี่ยนจากต่างดาวนะตอนนี้มันถึงเวลาแล้วครับผมที่ผมนั้นจะไปโชว์ความสามารถแล้วก็ skill ของตัวผมเองสักทีหนึ่งที่ผมซื้อแพ็คตะกี้ไปไว้เขาไม่ได้แถมไมค์ให้กับเรานะครับเราจำเป็นต้องซื้อไมค์เองนี่เราจะซื้อไมค์อันนี้คุณผู้ชม เป็นไมค์อะไรสักอย่างเป็นไมค์ที่เป็นดอกไม้จันทร์เอาไว้ไหว้ศพ <laughs> พร้อมนะทุกคนมาฟังเพลงสุดยอดของฉันจ้าโอ้โห ได้ค่าไฟนี่เยอะมากคุณผู้ชม คนเต็มไปหมดเลย แม่เจ้า เพลงสนุกมาก เย้ ไม่ห้ามถ่ายรูปห้ามขอลายเซ็นอย่าทำแบบนี้เราเขินกล้องเว้ยไม่งั้นฉันจะหยุดคอนเสิร์ตแล้วก็พอแล้วอะ
Good night, girl. I'll see you tomorrow.
กระเป๋ามันเต็มมาคุณผู้ชมกระเป๋ามันเต็มง่ายไป ยังร้องยังไม่จบเพลงเลยคุณผู้ชมร้องไปได้ประมาณ1ท่อนนะครับแล้วทุกอย่าง <laughs> มันเต็มหมดก่อน โอ้ my god เงินมาจากไหนไม่รู้คุณผู้ชมโอ้ว้าวจู่ๆแอดมินเขาเสกเงินมาให้กับผมนะครับผมนั้นมองตามไม่ทันจริงๆว่าตะกี้นั้นเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมเราจะทำการซื้อไมค์อันนี้นะครับสุดยอดมากเงินกูเหลือหลักร้อยเลยหมดตัวแล้วเอาไปซื้อไมค์ใหม่หมดตูดเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวกลับไปตรงที่โรงแรมของเราก่อน แล้วเรานั้นจะทำการเอาไมค์ใหม่ล่าสุด New and Best เว้ยคุณผู้ชมมา สุดยอดมากเลย ส่วนอันนี้เป็นที่ผมเติมมานะครับมันเป็น internet connection เว้ยผมไม่รู้ว่ามันใช้ทำอะไรได้ถ้าเรากดตรงนี้เสร็จปุ๊บนะครับมันจะสามารถเชื่อมต่อกับคอมได้ Stop กด connect connect มัน connect ยังไงวะเนี่ย มันสามารถเชื่อมต่อกับคอมได้ <laughs> เห็นแล้วแม่งก็เพลียดี เอามานะครับกด connect ทุกคนทำงานระดับเทพมันเป็นการเปิดบูธการคูณนะครับค่อนข้างที่จะหน้าตาดีเลยทีเดียวเอาล่ะได้เวลาแรปละทุกคนจงฟังเพลง เพลงสุดมันได้เงินโคตรเยอะ โอ้ my god โคตรล็อก ดูดิ จะได้เงินหลักล้านแล้วอะ ใช่เพื่อน มันขอมือหน่อยอะ โทษทีโทษทีมันหมดละโอ้ god เกมนี้มีการ rebirth นะครับถ้าเกิดเรา rebirth เนี่ยเราสามารถไปที่อื่นได้เว้ยอย่างตอนนี้เราอยู่ normal town ใช่ไหมถ้าเรา rebirth หนึ่งครั้งเราจะได้ไปนิวยอร์ก ตรงนั้นเป็นสถานที่ rebirth นะครับผมอยากจะรู้เหมือนกันว่าเราต้องใช้ stop stop เราต้องใช้เงินครับผมเท่าไหร่นะในการ rebirth หนึ่งรอบ ไหนขอดูหน่อยโห นี่กูคุยกับใครเนี่ยคุยกับปีศาจร้ายคุณผู้ชมโอ้ my god mom เดี๋ยวอันนี้คุณแม่เราเหรอ กดคุยสวัสดีลูก แม่มาทำอะไรที่นี่ shut up shut up อยากจะ rebirth หรือเปล่า yes อยาก rebirth มากเลยต้องเอาโห 6,000 ล้านดอลลาร์คุณผู้ชมเราถึงจะ rebirth ได้โหกูต้องมีชื่อเสียงแบบสุดๆเลยนะเนี่ยไม่ได้แล้ว 6,000 ล้านดอลลาร์ ความฝันผมต้องเป็นจริงผมต้อง rebirth ให้ได้อันนี้มีอะไรเนี่ยมีปีศาจมา <laughs> ขอลายเซ็นกูด้วยโอ้ my god ดังสุดๆคุณผู้ชมนะตอนนี้ เอาดิ เพลงอย่างมันแล้วมันก็จะเต็มอ่ะ เนี่ยเต็มละเต็มละ โหใจเย็นดิใจเย็นอย่าเพิ่งปาของใส่ผม So sad เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะทำการเก็บเงินนะครับ แล้วก็อัพห้องใหม่ของผมไปเรื่อยๆก่อน นะ ผมไม่รู้ว่าเรานั้นจะมีเงินหลักพันล้านเมื่อไหร่ แล้วนี่ห้องใครเนี่ย อันนี้ห้องเรานะครับ แต่มีเจ้าหมอนั่นก็ผมจู่ๆเข้ามาบุกรุกห้องผมได้ยังไงก็ไม่รู้
20 minutes later.
Hey guys 20 นาทีผ่านไปนะครับทำให้ผมเริ่มรู้ว่าในคลิปนี้กว่าจะ rebirth ไม่ได้ ใช้เวลานานเหมือนกันนะ กว่าผมจะเก็บเงินได้เป็นแบบ100 ล้านเนี่ยคุณผู้ชม oh my god เอาละไหนดูหน่อยว่าผมซื้ออะไรได้บ้าง ซื้ออะไรไม่ได้เลย คุณผู้ชมคุณผู้ชมดูไมค์แบบใหม่ล่าสุด กูเห็นแล้วกูโคตรเซ็งนะครับ เอาละเดี๋ยวเราจะไปจัดคอนเสิร์ตกันอีกสักรอบหนึ่ง เกมนี้เล่นกูเอาแบบปวดนิ้วนะครับคุณผู้ชม นี่เป็นไมค์ที่แบบราคาแพงมากๆ ผมยอมรับอย่างหนึ่งนะครับว่าเพลงของเกมนี้เนี่ย สนุกมาก <laughs> เป็นเพลงที่สนุกดีคุณผู้ชม โอ้ my god เป็นไงแฟนๆ ชอบเยอะมาก และแบบชิลๆ lo-fi ใจเย็น ใจเย็น อย่าพึ่งสิ อย่าพึ่ง <laughs> อย่าทำแบบนี้ รู้ไหมว่าเพลงนี้ฉันแต่งมานาน เอาล่ะกลับไปตรงที่บ้านของเรานะครับ ส่วนอันนี้ <laughs> เป็นที่แรปของกูเองแล้วผมนะครับผมก็เพิ่มคนงานจากแดนนรกนะครับ เป็นทาสที่มาสร้าง beat ให้กับผมนะครับคุณผู้ชมครับ เอาล่ะกดแรป นี่จะสังเกตได้ว่าผมนั้นสร้างเงินได้แบบโคตรเยอะคุณผู้ชม คอนเทนต์จริงๆเลยว่ามันหล่อเท่ในขนาดนี้ ดู เพลงก็มันทุกคน ชูนิ้ว แม้แต่เอเลี่ยนยังชูนิ้วคุณผู้ชมครับ ยกมือขึ้นพร้อมกัน โหมีเงินเท่าไหร่เนี่ย200 กว่าล้านละนะครับ เราพอแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนะครับ ไปเปิดกล่องที่มันราคาแพงที่สุดณสถานที่แห่งนี้ โอเคป่ะ ก็คือตรงนี้กล่องหนึ่งมันจะอยู่ที่ประมาณ 48 ล้านนะครับ ตีเป็น 49 ล้านเลยดีกว่า แม่งแพงมากคุณผู้ชม เปิดเอาคอมใหม่เว้ย please เอาของดี please dude 4.2 ก็โอเค ก็โอเคนะ เดี๋ยวผมจะเปิดอันนี้เปิดสลับกัน เปิดสลับกัน stop ผมกดผิด นี่คุณผู้ชม คุณผู้ชมดูคนที่จะมาเป็นโปรดิวเซอร์ให้กับเพลงของฉัน คนทำ beat นะเว้ย ขอจำแจมหน่อย กูซื้อลัคกี้มาด้วย yes นี่กูได้อะไรกูได้มิกัว ได้มิกูมาทำ beat ให้กู เอาละ อยากได้คอมเทพๆคุณผู้ชม ใช้ในการตัด beat คูณ 4 ก็โอเคนะ ถือว่าเยอะ เยอะมาก ได้เวลาไล่คนออกคุณผู้ชมครับ ใครคนไหนกากๆผมจะไล่ออกแม่งเลย <laughs> นี่ บวก 6,000%ยัดแค่รับรัวๆโอ้โหได้เงินเยอะไหมเนี่ย ว่าได้เงินเยอะมาก คุณผู้ชมดูดิ ได้เงินเยอะมาก เฮ้ยแม่งเพลงสนุกว่ะ มันมีไปหาฟังที่ไหนวะ โหเป็นร้อยล้าน ดูดิทุกคนตัดต่อกันแบบคร่ำเครียดนะครับแล้วเพลงก็ดับไม่มันเลยอ่ะมันมีเพลงเต็มๆให้กูไปฟังไหมเนี่ย <laughs> และนี่จะเป็นหนึ่งเกมที่ผมจะมาแนะนำให้คุณผู้ชมเล่นเว้ยเป็นเกมที่แม่งสนุกมากๆคุณผู้ชมผมโคตรเทพเลยนะครับดูจำนวนคนฟังใน Spotify Stream คนติดตามเห็นป่ะ 11,000 โคตรเทพเทพไว้ได้ขนาดนี้วะเนี่ยกรีดได้กรีดไปแล้วเดี๋ยวเราไปดู Billboard Chart หน่อยในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับทำไมกูยังเป็นอันดับ3คุณผู้ชม2คนนี้มันเก่งกว่าผมยังไงผมเป็นแชมป์500สมัยนะเว้ยและ2คนนี้เป็นใครทำไมผมไม่รู้จักชื่อดูดิมีคน stream มากกว่าฉัน แต่ไม่เป็นไรคุณผู้ชมเอาไว้ถ้ามีโอกาสผมจะมาล้างแค้นนะครับแล้วผมจะเป็นอันดับหนึ่งในเซิร์ฟเวอร์นี้อย่าว่าแต่เซิร์ฟเวอร์นี้เลยผมจะเป็นอันดับหนึ่งระดับ global โอเคกูจะไม่เป็นอันดับหนึ่งระดับ global ก็ได้ดูแล้วเนี่ยกูน่าจะสู้ใครไม่ได้เลยแต่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่คุณผู้ชมควรเข้ามาลองเล่นดูแล้วกันเกมดีมากลองมาเล่นดู